คิดอะไรไม่ออกต้องหมูกระทะเลยจ้ะทุกคน วันนี้หมูกระทะของหนิงค่ะ ก็จะมีหมูสามชั้นสไลด์ หมูหมัก ตับ แล้วก็ผักนะคะ มีไข่ไก่ ผักหนิงค่ะก็จะมีผักกาดขาว ผักบุ้ง ใบตั้งโอ วุ้นเส้นจ้า ง่ายๆนะคะ กินง่ายๆในครอบครัวเรา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็น้ำจิ้มเลยจ้า ขวดใหญ่ๆแบบจุกๆไปเลย นี่เลยจ้า ไม่ต้องบรรยายให้ภาพมันบอกเลยค่ะ หมูสามชั้นสไลด์ ยั่วๆ นี่เลยกลับให้ดูเลยค่ะ ใส่น้ำจิ้มแบบเยิ้มๆเลยทุกคน ขออภัยถ้าคนไหนไม่ชอบกินมันนะคะ แต่หนิงค่ะชอบมาก สามชั้นสไลด์มันเยิ้มๆ แล้วนี่ก็เป็นอีก texture หนึ่งในการกินนะคะ เตาะไข่ลงไปค่ะ ให้แค่พอสุก แล้วดูข้างในเยิ้มๆนะคะ เดี๋ยวดูนะทุกคน นี่เลย แล้วเราก็จะใส่น้ำจิ้มเข้าไปในไข่ อร่อยสุดๆจ้า แล้วก็นี่ก็คืออีกเมนูที่หนิงชอบนะคะ เราต้องต้มผักให้นุ่มๆ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ นี่เลย แก้คาวค่ะทุกคน แก้เลี่ยนด้วย ขอบคุณที่รับชมนะคะ